พบกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่โคกหนองนา 5 ไร่บุรีรัมย์ ขุดโดยทีมงานโชคศิริกุลรถขุดบุรีรัมย์ ขี้โมยลีว่ะ เป็นสระรูปเลข8ฟรีฟอร์ม ตัวนี้เสร็จแล้วด้านหน้า นี่กำลังเติมน้ำพอดีอยู่ติดห้วยครับเลยมีน้ำเติมเลยครับ ไม่ต้องรอ ฝนตก เจ้าภาพจัดเลย เปิดน้ำเข้าอยู่แตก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  เป็นน้ำห้วย เดี๋ยวไปดู หลุมน้อย นี้เจ้าภาพจะทำสะพานเดินข้าม ก็เลยไม่ได้ขุดลึกเป็นแอ่งชนกัน
จับมือกันจับมือกัน จับมือกันจับมือกัน เห็นไหมจับมือกันก่อนจับมือกัน
ก็ทำงานช่วงหน้าอะไรนะ ฝนต้นหนาวเกี่ยวข้าวฝนตก เป็นดินเหนียวด้วย
อาดูน้ำใสๆ
ทำงานยากนิดนึงครับ มันเหนียว ติดปุกกี้แล้ว โอ้เสียดายไม่ได้มาถ่ายตอน ยังไม่เปิดน้ำเนาะข้างล่างสวยเหมือนกัน มัวแต่ขับรถอยู่ นี่เปิดน้ำใส่ละ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นนะครับเราทำบันได เป็นคนทัวร์ขึ้น แต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่เพราะว่ามันเหนียว <laughs> ดินมันเหนียว